มาเว้ย เอาเลย
แต่หัววันเลยไง
ให้แต่หัววันเลยจ้า เอา
ร้อนๆ เนี่ยนะ
เดี๋ยว รอก่อน เดี๋ยวเป๊กชนก่อน เอาชน เชิญเจ๊ เจ๊ชนเจ๊ อีกที เออ อีกที
เออ เดี๋ยวก็แตก ไม่ต้องกินกัน
เอา สด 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 เจ๊
ไอ้ไฟมันไปไหนอะ
เจ๊ ขาดกับแกล้มว่ะ
แล้วทำไงอะ
เดี๋ยวผมจะจัดมาให้จัดหนักเลยเจ๊
โอ้โห
โอเคอะ
อร่อยมะ
โอเค
โอเค
ไป เดี๋ยวผมไปทำก่อน
ต้องมีกับแกล้มอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอใบมะกรูดมั่งเด้อ
เอาใจ ใจ ใจ เอาใจ ใจ ใจ เอาใจ ใจ ใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาคอน กระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี ผักแว่นลัดคลองอยู่กับน้องกลางนา ไปเด็ดยอดมาละกินกันหนนี้ ไม่เคยลำบากเรื่องปลาเรื่องทอง ปลาตามลำคลอง ผมจืดผมเท ละลดนมนาละได้มาครึ่งชาม ต้มใส่ใบมะขามกินกันถ้วยเค มีมะกอกจิ้มดอกสะเดา ข้าวคั่วลาบ เอาละใส่น้ำปลาเป๊ะๆ สะโทนาวาละทำกันสองคน สุกไว้ในผมก็ไปใบโพเพ ไปตำบารีกินคนละกระป๋อง เอาจนทีละกระดอง เมาสวนเมาเซ เอาเลตุ้มเปละละเลตุ้มเปละเลตุ้มเปละละเล ตุ้มเปละละเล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 ตุ้มเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เลตุ้มเปละละเลตุ้มเปละเลตุ้มเปละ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 ละเลตุ้มเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาบ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดีพักแว่นดัดกองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่นเฮไม่เคยลำบากเรื่องปลาเรื่องทองปลาตามลำคลองทุ่มตืดทุ่มเทละลดนุ่มนาละได้มาครึ่งชามต้มใส่ใบมะขามกินกันกวยเคน้ำพริกมีมะกอกจิ้มดอกสะเดาเขา
เจ๊เจ๊เจ๊
อืม
ไก่มาแล้ว
อืม
ไก่
อื้อหือรอจนหลับเลยอ่ะโอ้ยน่ากินเหลือเกินเนาะ
โอ้ย แม
อื่ มกินได้เลยไง
ได้เดี๋ยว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 
เออ เอา
ก่อน
เอาแก้วไข่แก้วมันสิเนี่ย
ชนก็เอาแก้วอยู่เนี่ยโอ้ลืมเจ๊เอาชนหน่อยเจ๊ชนหน่อย
เอ อแก้วเปลี่ยนแก้วซะแล้วอือหือ
มามา โอ้ โห หนังกรอบ
อร่อยจริงๆนะ เอาปีกดีกว่าเนี่ย ปีก อื้อหือ แซ่บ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 
โอ้ทำก่อน